เพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมกันอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ เพจพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน เติมถูกเติมไว เติมได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ เติมเกม LOL WildRift ง่ายแสนง่ายเพียงใช้ Line ID เท่านั้น ใส่ Code Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกด้วย เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมใส่ Code Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้อยู่ในเกม Legend WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะจะมาเล่นตัวของ Graves นะครับผมให้เพื่อนได้รับชมกันนะ ก็ตัวของ Graves เนี่ยมีน้องๆนะครับผมคอมเมนต์มาบ่อยมากแบบเทียบได้ว่ารัวทุกคลิปมาขอทุกคลิปเลยนะ ก็บอกว่าจะเล่นให้ก็เดี๋ยวมาดูในคลิปนี้เลยเนาะสำหรับ Graves jungle นะครับ โอเคเหมือนเยาวชนข้างล่างน่าจะบวกกันผมไปไม่น่าทันนะคาริสต้าไม่วิ่งมาหาผมคาคาริต้าไม่วิ่งมาหาผมโอ้โหแล้วเกฟวิ่งไปแล้วผม ulti ว่าวอีกโอ้โหแล้วเกวนวิ่งไวมากน่าจะกด ghost นะโอเคไปดักตรงนี้ครับน่าจะวิ่งมาตรงนี้อ่านั่นไงเก็บฮันนี่ฟุตไปแล้วโอเคแต่เอาต่อไม่ได้นะเลนกลางเขามารับนะครับเสียดายจัดเลยนะคาริสต้าไม่ยอมวิ่งมาหาเราตะกี้เดี๋ยวรับเลนบนซะหน่อยครับผมเหมือนจะมีการดวลเกิดขึ้นนะโอ้โหแต่ตัวของเคลลินโดนเดดมาร์กไม่รอดครับโอ้โหแต่ตัวเซน่าเข้ามาแบบนี้ก็โดนผมเป่าหน้าไปดิโอเคก็โดน skill หนึ่งขากลับนะระเบิดไปเรียบร้อยแต่ตัวของเกวนโอเคสวยครับมาดิมาดิมาเล่นในป้อมเข้ามาเล่นในป้อมถอยมาเอ้ยจะตายจะตายได้ไหมได้ไหมป้อมยิงโอเคได้มาถึงตัวครับผมมังกรเกิดแล้วต้องรีบวับกลับบ้านแล้วตัวของบิดแข้งโดนตัวของเซตฆ่าตายไปนะได้ double kill มาถือว่าสวยอยู่นะช็อตนี้ โอเค เนื่องจาก fight เมื่อกี้นะผมคิดว่ามาเปิดตัวของ Rift น่าจะดีกว่านะให้เอาตัวของมังกรกลัวฝั่งตรงข้ามเขาดักนะครับ ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามยังไม่เอาตัวของมังกรเนี่ยอาจจะเดินไปเอาต่อได้แล้วเหมือนเมื่อกี้เห็นจากแผนที่เหมือนเซตพยายามเดินลงมานะโอเคแล้วมาจริงนะครับสมัยจึ๊บโอเคได้ครับตัวของเซตมาเอาอะไรมาเอาอะไรมานี่นะนี่เดี๋ยวเจอพ่อตาปืนโตครับผมโอเค ตัวของเรนก้านะครับโดนตัวของคาริสต้ากดอยู่ผมปล่อยเฮกเทคปืนไปเลยนะตอนนี้คือตัวของมังกรฝั่งตรงข้ามยังไม่ได้เปิดเลยนะเดี๋ยวผมรีบไปเอาตัวของมังกรก่อนจะดีกว่านะแต่ว่าตัวของคอลเลกเตอร์ก็ได้แล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องมาเอา object ก่อนนะทำเพื่อทีมนะครับผมดูซิยังไม่มีใครเปิดจริงครับผมโอเคแล้วป้อมทางด้านเลนล่างครับแตกไปเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเปิดรอเพื่อนเลยแล้วกันนะดูซิว่าตัวของเพื่อนเราจะมาช่วยไหมเหมือนฝั่งตรงข้ามจะเดินมาตรงไอ้นี่ครับดังด้านบนนะโอเคมังกรตอนนี้ผมเปิดแล้วนะตัดสินใจเปิดแล้วแล้วเพื่อนมากันพร้อมครับผมกดสแกนเรียบร้อยเคลียร์วอร์ดไปทุกคน โอเค ตัวของเกวนพยายามปา ulti มาเช็คครับ แต่ว่าไม่ทันครับผมเพราะผมมี smite นะ jungle ฝั่งตรงข้ามไม่ได้มาครับผมแบบช็อตนี้คือแบบสวยเลยนะ ได้ทาง object เอาแล้วตัวของเกวนโดนบิดแข้งดึงครับผมตัวของลิซันด้าเซนซีซีต่อแบบนี้ผมยิงโอ้โหแต่ว่ากระโดดออกมานอกระยะ skill สองแต่ damage ไม่เข้าครับแต่ยิงตายไปแล้วครับเพื่อนเราโอ้โหแล้วผมโดนอย่างนี้จะเหลืออะไรโอเค แต่ตัวของเซตไม่เอาต่อนะแล้วตัวของรักเอาไหมล่ะนี่โดนแฟดไปยิงครับผมนี่สามนัดเท่านั้นครับตัวแตกครับตัวของเซตนะครับผม ลิ้นพันกันแล้วจังหวะนี้ยังไงครับตัวของเซต โอเค ผมว่าเอาได้อยู่นะ พวกเรามี สาม คน เดี๋ยวผมไปเคลียร์ creep ให้ละกัน ถ้าเพื่อนไม่เคลียร์นะ ถ้าเกิด minion ไม่เข้าก็ได้ไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมเคลียร์ให้มานี่ ยังไงเดี๋ยวผมเดินไปเก็บ honey fruit ตรงนี้ครับ ถ้าเซตเดินมาผมก็ใส่แบบนี้เลยครับลิซันด้าตามเข้าไปต่อแบบนี้ กด ignite กด exhaust ครับผมอู้หูไม่รอดตัวของเซตครับ โดนรุมนกรรมในป้อมนะครับของตัวเองตัวของเรนก้าเมื่อกี้เหมือนเห็น ulti เรนก้านั่นไงโอ้โหแล้วเข้ามาเฉาะผมแต่ว่า damage ไม่เข้าครับโดนตัวบิดแข็งต่อยลอยไปครับตัวของเคทลินฆ่าตัวของเรนก้าไปได้แล้วตัวเกวนกำลังสับอยู่แล้วฆ่าตัวของเพื่อนเราไปแล้วตัวของเคทลิน แต่ว่าเรายิงได้ครับขอ reload กระสุนแป๊บหนึ่งตัวของเซนน่ายิงโบ๊ะบะโบ๊ะบะครับผมแต่ว่าไม่ได้เลยครับแต่ว่าเพื่อนเราเก็บไปแล้วไม่เป็นไรครับได้ assist ก็ดีนะกลายเป็นว่าช็อตนี้ได้มากกว่าหนึ่งนะสวยเลยแบบคุ้มๆเลยนะครับ โอเคเลนล่างครับไปไม่ทันตัวของคาริสตาโดนเกวนฆ่าตายไปแล้ว แต่ว่าตัวของเกวนนะครับยังหิว creep อยู่ยังไม่กลับนะโอเคเจอ control ward ตรงนี้เดี๋ยวเคลียร์ control ward ก่อน ตัวของเกวนน่าจะ warp กลับบ้านอยู่ตรงแมงป่องนะครับผมโอเคยังไงอันนี้ผมตรงนี้มาดิโบ๊ะบะนี่ครับผมสองนัดเท่านั้นติด collector ตายครับผมแรงแล้วตอนนี้คือผมมีตัวของ collector แล้วนะตอนนี้จะเล่นเป็นแบบสาย full damage เลยนะออกพวกของ critical แบบ burst one shot เข้าไปยิงเลยนะฮะ โอเคทางด้านเลนบนครับโดน gank กันอีกแล้วนะเดี๋ยวเราต้องรีบไปช่วยครับผมพ่อตาปืนโตกำลังไปแล้วตัวของเซน่าเดินหลุดมาแบบนี้ยิงโบ๊ะสองนัดแตกครับตัวของรักจะไปไหนโดนชี้ไปหนึ่งทีครึ่งหลอดครับโอเคยังไงฟุบเข้าไปแฟดสองนัดแค่ผมตัวละสองโบ๊ะเท่านั้นครับตัวแตกครับผมตอนนี้เกรฟแบบว่าเกิดมากๆนี่ครับดูซิว่ามี buff แดงไหมมี buff แดงเอ้าไม่มีครับผมแต่มีเกวนนะวิเราเลนก้า ulti โอเคแต่ผมยิงครับเล่นตัวของเกวนก่อนตายไปแล้วครับตัวของเรนก้ามาเอาอะไรโอเคโดนล็อกขาแล้วเมื่อกี้มานี่ได้อยู่ครับคาป้อมครับแบบนี้คาป้อมโบ๊ะโบ๊ะนี่ครับผมโอ้โหตัวละสองนัดครับผมเกรฟนี่มันเป็นตัวละครที่ยิงแรงใช้ได้เหมือนกันนะผมไม่ค่อยได้เล่นนะได้มาลองเล่นตอนนี้ก็แบบเออรู้เลยว่าตัวมันก็เล่นสนุกดีเหมือนกันนะเนี่ยยิงแรงมากๆครับผมโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเวทตรงนี้ต่อให้หมดนะตัดทรัพยากรฝั่งตรงข้ามกดให้ยับครับแมตช์นี้ โอเคแล้ว carry เราครับโดน Death Mark ไปแต่ยังไม่ตายครับตัวของเซตนะครับจะพยายามเอา carry เราแต่ว่าเราต้องมาขวางเอาไว้ครับช่วย carry ของเราครับผมเดี๋ยวเราจัดการให้นะไม่ยิงอู่แต่ตัวของเซนน่ามารับ ulti เอาไว้ตัวของเซตรอดไปแบบบุดหวิดเลยครับผมตัวของเคทลินเราก็รอดเหมือนกันนะโอเคครับผมมังกรน้ำแข็งครับช็อตนี้ต้องเอาให้ได้ครับป่าฝั่งตรงข้ามตายนะก็น่าจะได้แหละแบบชิวๆครับไปตอนนี้โอเค smite น่าเกลียดมากนะ smite เหลือสามเมื่อกี้ถ้าเป็นแบบว่าฝั่งตรงข้ามอยู่โดนแย่งได้ง่ายเลยแต่ตัวของรักเดินมาเอาอะไรครับผมโดนเลยครับโดนทารุณกรรมครับเดินมาช้าไปครับผมดักจับคนหลงได้ไหมหนึ่งตัวนะคือตอนนี้ยิงแบบแรงมากนะตัวบางๆนี่สองนัดแตกสองนัดแตกเลยนะโอเคครับผมพักช่วงคิวกันบ้างนะมากันป้อมก่อนนะตอนนี้ป้อมโดน minion ดันแตกไปแล้วแต่เหมือนทางด้านเลนกลางเพื่อนเราจะยังบวกกันอยู่นะโอ้โหแวะมากันบ้านแป๊บเดียวเพื่อนเราใส่นัวกันอีกแล้วช็อตนี้ยังไง โอเค เพื่อนเราได้ไหมเพื่อนเราไหวชิวครับผมเปิดบารอนเลยแล้วกัน ถ้าเพื่อนรู้งานนะ ผมไม่ติ๊กบอกด้วย ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นนะ ต้องเดินมาบารอนแล้วจังหวะนี้คือฝั่งตรงข้ามอ่ะเขายังมีตัวกันบ้านอยู่สองตัวนะ แบ่งกันกับแบ่งมาเอาตัวของบารอนจะดีมากครับผมแต่ตัวของริซันด้าเดินมาช่วยครับ สวยงามมากนะจังหวะนี้ แต่ตัวของคาริต้ากับเคสลินไม่ยอมเดินกลับมาครับผมโดนตัวของเซตคิวไปหนึ่งนะ แต่ว่าผมกับตัวของริซันด้านะจะได้ตัวของบารอนนาชอแล้ว ฝั่งตรงข้ามยังไม่รู้ตัวนะ เพราะว่าเป็นจังหวะการเอาที่ค่อนข้างเข็มขัดสั้นนะครับผมมันคาดไม่ถึงนะแล้วตัวของเรนก้าเดินมาช้าไปครับผม จังหวะนี้ยังไง เอาไหมเอาไหมเอาไหมไม่เอาครับผมเขาไม่โดดกลับมานะโอเคครับจังหวะนี้เดี๋ยวเคลียร์ creep ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเอาตัวของทีเฮกมานะครับ ที่เก่าเวลาเดิมครับผมตัวของบิดแข้งดึงตัวของเซตได้ตัวของเซตกดแฟตหนีไปแล้วแต่ตัวของฝั่งตรงข้ามมารับเพื่อนได้สวยมากๆครับโอเคครับผมผมกลับบ้านไปออกของมาแต่ก็ตอนนี้คือไม่มีใครเอาตัวของ ที เฮก ออกมาจากป้อมเลยนะครับผมโอเคไม่เป็นไรเราก็เล่นไปก่อนคือผมเป็น jungle อ่ะผมขี่ ที เฮก ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ทุกคนตอนนี้เกวนดันบ้านยับครับผมแอบเนียนดันสุดๆเพื่อเราไม่มีใครกันเลยครับต้องมาเล่นดักเก็บทีละตัวสองตัวแบบนี้แล้วตัวของเกวนครับโดนคอลเลกเตอร์ตายไปครับจนตอนนี้ยังไม่มีใครเอา ที เฮก ออกมาขับเลยนะเพื่อนๆไม่รู้ว่าผมเอาบารอนมาเพื่ออะไรวะเนี่ยตอนเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะบิดแข็งอย่านะอ่านั่นไงเดินมาต่อยแย่งบูกูอีกอะไรครับเนี่ย โอ้ยหงุดหงิดเว้ยโดนทีมเกียนโดนทีมเกียนขอระบายอารมณ์หน่อยเว้ยขอยิงหน่อยนี่ไงแตกแบบตัวของลักหืมกด ulti ไม่ถึงระยะไม่ถึงเมื่อกี้เฮกเทคก็ไม่มีใครขี่บับบูก็โดนซับแย่งหงุดหงิดเว้ยแล้วตัวของเคลลินโดนตัวของเซตฆ่าตายไปไปดักตรงนี้ได้ไหมแต่ว่าเขาน่าจะเห็นเขาเขาเปิดแผนที่เอาแล้วตัวของเรนก้าโดนบิดแข้งดึงอีกแล้วจังหวะนี้โอ้โหเรนก้าเฉาะบิดแข้งไม่เข้าอ่ะพลังเกมนำครับพลังเกมนำครับผมสองเมตรติด critical นะครับผมคอเรคเตอร์แตกไปครับตอนนี้ผมล่อไปสิบเอ็ด kill แล้วนะเดี๋ยวดูซิว่าตาที่ผมจะตายไหมนะอุ้ยโดนป้อมยิงขนาดนี้เดี๋ยวตายครับถอยก่อนมากับมังกรตัวที่สามครับผมโซดากอนดินนะฮะผมไม่มีใครมาขวางเราแล้วจังหวะนี้แต่เกวนเดินมาเอาอะไรก่อนจังหวะนี้โดนชายฉกรรจ์ยิงติด critical แตกไปครับตัวของสาวน้อยถือกรรไกรตัวของเรนก้ามานี่ครับผมตามด้วยตัวของเจ้าแมวครับแมวเป้ายิงไปอีกครับผมติดตัวของคอเรคเตอร์ตายไปอีกหนึ่งครับจังหวะนี้ใครก็ได้ครับผมในแมตช์นี้ Legendary เข้าไปแล้ว สิบสามศูนย์ ครับยังไม่ตายเลยนะดูซิว่าจะมีใครสามารถ shutdown ผมได้ไหมเกมนี้โอเคเดี๋ยวผมขอเวทฟ้าก่อนแล้วกันแล้วก็ตามด้วยตัวของบารอนนาชอนะครับผมดูซิว่ารอบนี้จะมีคนขี่ไหมเมื่อกี้คือเอามาเกอร์ไปแล้วหนึ่งตัวนะไม่ยอมมีใครขี่สักคนเลยนะครับโอเคตอนนี้มีเพื่อนขี่ตัวของ ที เฮก แล้วนะครับผมแล้วตัวของเซตน่ะอยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้วมาตอดเราเฉยแล้วเพื่อนเราเป็นพวกแบบสกิดติดหมดนะสกิดติดหมดครับผมสกิดติดหมดครับแตกหมดครับจังหวะนี้โอเคไม่ต้ององไม่ต้องเอาแล้วครับผมตัวของเอลเดอร์ดากอนนะจบบ้านได้ครับตัวของ ที เฮก มาแล้วครับผม minion ก็เข้านะบับบาลงบารอนนะได้หมดครับตัวของรักคนเดียวไม่น่าจะกันได้นะอือหือผมยิงป้อมสองทีแตกครับโอเคยังไง minion ตรงนี้ไม่น่าทันครับโอเคเข้าไปยิงไม่ได้ครับหรือตัวของเรนก้าก็อยู่นะตัวของ รักก็ฮะผมตัวของ จี เอช เดินเข้ามาแล้วจังหวะนี้โอ้โหแล้วตัวของลิซันดาแฟดเข้าไปครับตัวของรักโดน one shot หายไปเลยครับ minion เข้ามาแบบนี้โอ้โหแล้วเลนก้าจะขย้ำผมครับนี่กดตัวทองหลอกไปหนึ่งทีนะยิงไปหนึ่งเม็ดก่อนตัวทองด้วยนะโอเคครับผมน่าจะจบแล้วครับสำหรับแมตช์นี้ จี จี ดับเบิลยู พี ครับผมอู้ผมต้องมอง Graves ใหม่แล้วนะผมว่า Graves เป็นตัวละครที่ยิงแรงเว่อร์ๆเลยนะแต่ว่าติดที่ว่าตัวมันค่อนข้างเล่นยากนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้ และ เอ็ม วี พี ครับจะตกเป็นของใครไม่ได้นอกจาก Graves นะครับผมในแมตช์นี้ล่อไป สิบสี่ศูนย์ เลยไม่มีใคร shutdown ผมได้ด้วยนะครับผม ก็เล่นให้ตามคำขอแล้วนะน้องๆที่คอมเมนต์มาเนี่ยในช่องผมเมื่อ patch ที่แล้วนะก็บอกว่าเดี๋ยว patch ห้าจุดสาม จะเล่นให้ก็เล่นให้ดูแล้วนะสำหรับตัวของ Graves นะครับผมก็ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะไม่ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks นะครับผมหรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะเติมเกมแล้วยังไม่รู้ว่าจะไปเติมร้านไหนก็แนะนำเพจพ่อมด Clever Pay นะผู้เป็นสปอนเซอร์ของผมมาอย่างยาวนานนะมี Code ส่วนลดให้ด้วยนะรายละเอียดอยู่ที่ใต้คำอธิบายใต้คลิปหรือใต้ description นั่นเองนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย